ต็อกป้าแตนนะค
ที่สั่งนะคะทุเรีย
หน่อยนะ
ะ
นกวนนะคะทุเรียนกวนทุเรียนทอดนะคะอย่างละสิบถุง
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมีโปรนะครับผมมีโปรป้าแตนกัน
ขอบพระคุณนะคะขอให้พี่สาว
สั่งห้ากล่องหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะ
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะสั่งห้ากล่องหนึ่งพันหกร้อยบาทของแถมตามโปรนะคะตามโปรแถมขวดน้ำสองใบสเปรย์สามชิ้นนะคะแล้วพิเศษไปกว่านั้นท่านจะได้เสื้อจากร้านป้าแตนฟรีหนึ่งตัวไปเลย
โปรห้ากล่อง รีบสั่งรีบสั่งเลยค่ะรีบสั่งนะคะเอฟซี
โอ้ยเฝ้าตังเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีละเด้อ
นะ จ้ะ นะคะรีบนะคะรีบเลยนะคะโปรห้ากล่อง
โปรดีขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว
สเปรย์
เหลือน้อยนะครับเหลือน้อยครับ
นะคะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ
สามชิ้นเสื้อหนึ่งตัวค่ะรีบสั่งตอนนี้ขอเบอร์โทรนะคะเดี๋ยว ขอเบอร์โทรชื่อนามสกุลนะคะ
สุดยอดเลยนะคะเอฟ ซีแต่ละท่านบางท่านก็โทรเข้าออฟฟิศก็มี
เสื้อไซส์เสื้อด้วยนะคะ
เสื้อหนึ่ง
นะคะ
ผมอ่านคอมเมนต์
ตัวบอ
อ่าพี่ๆ
ไปนะครับ
โปรโปรเสื้อหนึ่งตัว
ยูทูบเบอร์ที่อยู่ตรงนี้นะคะบางท่านอาจจะอาจจะคิดว่าออเดอร์ท่านมีไหมก็ก็รอดูอีกทีนึงเพราะว่าบางทีเอฟซี
เพิ่งเข้ามาค่ะ ออเดอร์อะไรบ้างคะ
ท่านอาจจะโทรเข้าไปในออฟฟิศก็มีนะคะ
กินส้มตำอ๋อส่วนหมู
คุณสุวรรณีสม
นนทบุรีฝนตกหนักเลยโอ
ยัง
ศรี้นะครับ
ครับ
ตะไคร้ไก่ย่างนะครับผม
นะ
ให้
ส่ง
นะ
หัวใจมา
ความเป็นกำลังใจไปให้นะครับฝนตก
คุณดีนะครับผม
คุณโยม
คุณอ้วนนะครับผมคุณ
ยศนัน
รักษาสุขภาพนะครับ
อ้วน
เอฟ ซี ครับ
บริษัทและส่ง
คุณ แรง
ค่ะครับผมขอบคุณครับ
แรงซี่ครับผมโอเคนะครับคุณแรงซี่เอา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 นะครับอ่ารีน่าสวัสดีค่ะแอด
ขอบคุณคุณ คุณ
ขวัญนะครับ
สาวินีนะครับสาวนีนะครับ
รุจิลานะครับ
เอ่
ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์
อ
ร่วมด้วยช่วย
มานะครับ
โนสู้ๆแล้วก็
กันนะคะตอนนี้ต่างคน
โปรห้า
เยี่ยมๆนะ
ต่างอ่านคอมเมนต์
กล่องพันหนึ่ง
นะครับ
นะคะ
ใจ
หนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับแถมเสื้อนะครับ
ครับขอให้บอกว่าเป็นกำลังใจจ้าครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้องแอนจดก่อนนะ
คุณวรณีบอกว่าเสียง
อีกแล้วบ่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดีมาก
ครับผม
แป๊บหนึ่ง
โอ้หมานเถอะเจ้า
ให้หัวใจเลิศๆนะขอบคุณครับ อยากขอนำเด้อหมอลำมักหลายๆครับ
ไทย ไทยสุรินทร์นี่มีของดีได้เนี่ย
สวัสดีครับผมดีครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วเหรอคะพี่
คุณ
จ้า
นุ
บำรุงมา
คุณอ้วนสวัสดี
ให้หัวใจเลิศๆมา
อ๋อโอเค
ครับคุณอ้วนนะครับผม
พี่นุตัดเสร็จแล้วนะคะแก๊ดแก๊ดเสร็จแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ นี่แหละยุอยู่กับคนมีบุญ
ไอ้นุเหงื่อไหลไข่ย่อย
มีแต่ม่วนกับม่วนเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับครับ
ชอบเสียงน้อง
คนหลง
ใช่ครับ
อ้อจังเลยขอบพระคุณค่ะคุณจิรา
ทางครับผม
คุณโสพลว่า
พรอยากฟังลำมาสั่นคุณ
ของขวัญนะครับผม
แป๊บ
วิรัต
ให้แล้วนะ
หนึ่งนะคะกำลัง
อ๋อ
ครับผมขอบคุณ
จดอยู่
อไร
ครับคุณโสพลนะครับ
คุณพีพีบอกขอให้น้องต้นอ้อและทีมงานเฮงๆรวยๆขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณเป้าครับผม
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง
คุณพีพี
นะ
ขอเพลงสิ่งเดียวที่ไอ้ขอหน่อย
หลงทางสวัสดี
เสื้อมีไซส์เดียวค่ะ
สิ่งเดียวที่ไอ้ขอได้ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ
เสื้อมีไซส์เอ็กซ์ แอลไซส์เดียวเด้อ
เสื้อผ้าคามแถมมีไซส์ เอ็กซ์ แอล ไหม
ลุงจิมมี่บอกขอเพลงสิ่งเดียวที่ไอ้ขอ
จ้าน้องขวัญนะครับผม
เอาขอไอ้ได้บอกก่อนเด้อ
X เอ็กซ์ แอล มีไหมเอ็กซ์
รอบนี้มีเสื้อไซส์เดียวนะครับไซส์
แอล
เอ็กซ์ แอล นะครับผม
อ๋อเอ็กซ์แอล
มีไซส์เอ็กซ์
นะครับ
แอลไซส์เดียวนะคะเราจะทลายสต็อกนะคะให้แอ
ครับมีครับเอ็กซ์แอล ครับ เอ็กซ์แอล นะครับเอ็กซ์
สามสีนะครับ
แอล
ใช่
ผม
คุณสาวนีใส่เบอร์
ตาขาวครับ
นะครับเสื้อสามสีนะครับเอฟ
โทรมาเดี๋ยวผมโทรกลับครับ
ซี ท่านใดนะครับผมสั่งโปรโมชั่น
พี่บอยชัยพี่บอยชัย
ใส่เบอร์โทรมาครับเดี๋ยวโทรกลับครับ
โปรพิเศษโปรห้ากล่องนะครับ หนึ่งพัน หกร้อย บาทนะครับหนึ่งพันหกร้อยบาทแถมเสื้อฟรีหนึ่งตัวนะครับ
ใส่เบอร์โทรมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับนะครับ
โปรห้ากล่องจากช่องแอนชาแนลค่ะ
มาอีกแล้วนะครับผมจากช่องพี่แอนนะครับผมลูกค้า
โอ้แบ่งให้มูเลยเด้อ
ต่อยครับผมคุณมนรีนะ
นะครับ
น้องแอนอ่านด้วยอ่านด้วย
ครับผม
พี่ๆยูทูบ
โอเคค่ะ
แห่เล่นของ
เบอร์แต่ละช่องอย่าเพิ่งตกใจนะคะบางทีก็จะมีออเดอร์ท่านอยู่นะแต่ว่าจะโทร
มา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  คุณสาวนีสั่ง
มี
เข้าไป
ไหมครับ
มีไซส์เอ็กซ์
ก็ไม่ทราบได้
แอล อย่างเดียวค่ะ
ถ้าสั่งก็
นะคะนี้เพราะว่าเรารับ
ไซส์เอ็กซ์ แอล อย่างเดียวนะคะ
ถ้าสั่งก็
ตอนนี้รับหลายช่องทางมากเลยนะคะก็ช่วยกันโฆษณาไปเรื่อยๆนะคะ
ส่งเบอร์โทรมานะครับส่งเบอร์โทรมาเดี๋ยว เดี๋ยวโทรกลับนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ส่งเบอร์โทรมานะครับ
ลุงจิมมี่สู้สู้พี่แอนเดอร์สู้ๆนะครับเด้อ
อ่านด้วย
ลุงจิมมี่กำลังวางกลยุทธ์อยู่นะคะตอนนี้
<laughs> ผมกำลังเรียกกุมารทองอยู่นี่ กุมารทองมาซอยพ่อให้เด้อ
นะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากจะให้เครดิตท่านไหนนะครับผมนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับส่งเบอร์โทร
ขอให้น้องโอ้มีคนติดตาม มาครับใส่เบอร์โทรมาครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับใส่เบอร์โทรมา
แล้วก็ชื่อนะครับเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ
ใส่เบอร์โทรมาครับ
เดี๋ยวให้ทางแอดมินติดต่อกลับนะครับผม
ไซส์เอ็กซ์ แอล พี่พี่พี่
บอก
เอาอีกแล้ว
บอกเสื้อด้วยนะเอามาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วของพี่แอนชาแนลนะครับ
มาอีกแล้วพี่แอนชาแนลมาอีกแล้ว
ตา
ค่อยค่อยจะ เอาโทร
เอ้ยเจ้าสิบ่ได้เรื่องทุเรียนผมอีกทีประเดี๋ยว
เรามาเลี้ยงแล้วซ้ำเลี้ยงแล้วล่ะ
ใส่เบอร์โทรมาครับใส่เบอร์โทรมา
สั่งได้เลยค่ะ
เสื้อคุณธนากรอีกเสื้อ
เอ็กซ์ แอลเอ็กซ์
สีสีอะไรครับ
แอล สีคุณนกรเอาเสื้อสีอะไรคะ
เอาเอาสีให้ให้ครบนะคะ
บอกระบุสีด้วยนะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงป้าแตน
สี
เพราะว่าเสื้อทุกตัว
นะ
เอ็กซ์ แอล ทุกตัวครับ
จ้ะ
สีนวลไล่ซ่อนอ้ายไว้แน
พี่ธน
สีห่น้านวลลูกมันเป็นสีนวลในโอ้ย
สีหน้านวล
พี่พี่ธน
หมอลำไม่ข่อยละล่ำกลับหน้าปีนหลังอยู่นะ
ธนทรนะคะ
ใครอยากได้สีนานวลมาเอากับต้นอ้อนะครับกับวรชัยนะครับ
เอาเสื้อสีอะไร
ใครอยากเอาสีนวลในไปเอากับลุงจิมนะคะเพราะว่าลุงจิมเป็นหมอลำใหม่นะคะลำปีน
สีนานวล
จ้ะ
ท้องนะคะ
เอาสีค่ะขอสีขอสี ขอสีระบุสีค่ะ
มวนขนาด
ให้เห็นใจคนนี้มี ผู้จอบลอยอยู่ทางบ้า
โอ้ ย
เหลืองจ้ะเหลือง
โอ้
น
เหลืองเหลือง
ย
สีเหลือง
ล้อบ่น่าเด้อน้องเมียเผลอเจอกันไหมคำเอ่
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะจดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้อง
มีท่านใดอีกไหมคะมีท่านใดอีกไหมคะน้องแอนจดให้นะคะ
เป็นเมียอาย แม่นดังกันเด้น้อง คนงามเอ่
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเสื้อมีไซส์เดียวนะคะ เอ็กซ์ แอล เท่านั้นนะคะแล้วก็ระบุสีเสื้อ
ย
อันนี้เสียงหมอลำจิมมี่นะคะ
เสื้อที่โชว์ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
เท็ดเท็ดเท็ด
ช่อง
หมอลำ
สั่งมาหน่อยนะครับตอนนี้ใช้ไมค์แล้วครับเล่นของไม่ทันน้องแอนแล้ว
แอนชาแนลด้วยนะ
นั่นข่อยว่าแล้วเจ้าสิใส่วีซ่าวีซ่าพญามาร
กุมารทองอยู่กับโจ้มาช่วยพ่อหน่อยเด้
ใช่ค่ะใช่
อ
นั่นใส่ไม้แล้วมันบอกว่าสู่พี่แอนไปเอาไม้ขึ้นมาบนนั้นสิ
ค่ะพี่สุภานันท์พี่สุภานันท์ พี่สุภานันท์นะคะเอาเลยค่ะเอาเลย
เอา
มันเสียน
นะคะช่วงนี้นะคะช่วงโปรค่ะ
เดี๋ยวลุงจิมเราเจียนสนะ
นะคะช่วงนี้ช่วงโปรค่ะนะคะ
อ่าลุงจิมตอนนี้กำลังเร่งออเดอร์เหมือนกันนะคะ
พี่อ้อพูดโปรใหม่พี่โบพูดโปรอีก
ไม่มีครับเงียบเงียบมิดจีรีเลย
เดี๋ยวขอร้องเพลงให้ เอฟ ซี ก่อนนะ
มีเสื้อไซส์อะไรคะ
อ่า
เพลงป้าแตนนะคะร้องแบบร้องแบบสดๆนะคะ
เอ็กซ์ แอลอย่างเดียวนะคะเสื้อไซส์เอ็กซ์ แอลอย่างเดียวค่ะ พี่สุภานันท์จัดเลยค่ะชุดนี้นะคะหาได้ยาก
ขอบคุณฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยังล่ะลุง
ยังบดตั้งหลักเลยเอาแล้ว
โอ้ ยถ่ายคลิปบอกค่ะ
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ เอส เอโอ
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เราได้พบกันขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้
นะคะโปรห้ากล่องราคา หนึ่งพันแถมเสื้อนะคะ
ใจบอกเคยหักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ
สั่งยังไงขอแค่ชื่อชื่อนะคะและเบอร์โทร
อยากสิขออายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ยหากว่าฮักน้องคนนี้
อย่าหนีกันไปอีกเล
อย่าหนีกันไปอีกเลย
ย อย่าทิมกันเหมือนเคย
อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อ
เพราะปานคอยยืนหนาเวทีเลย
ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน
ดับแล้ว
รวมสร้างฝันวันข้างหน้า
แล้วช่องแอน
ให้ฟ้า
ฟ้าสดใส
สดใส มอบความรักให้เพียงเธอ
มีสามสีค่ะมีสามสีที่โชว์อยู่นะคะ
จะไม่เผลอนอกใจ
วันนี้วันเดียวค่ะ
จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนจับมือฉันไว้นะคน
จะเหนื่อยแค่ ฉันไว้นะคนด
ดี อยากสิขออายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ยหากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย นะ
เฮ้ยกำลังมวนกับมาเทียดทีดอีกแล้ว
จบแล้ว
โอ้ยเนาะ
กำลังสิชึงมาสอนลุงจิมมี่ว่า
เอา
เออพี่มินพี่มินขอเบอร์โทรค่ะ
กำลังสิชึงนะคะจบพอดีนะคะ แก้แก้ก็มาเลยนะคะ
พี่มินน้องแอนขอเบอร์โทรพี่มิน
อีกเพลงนี้อีก
จัดให้แล้วนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารัก
ขอเสื้อสีด้วย
จากทุกๆช่อง
สีเหลืองหมดแล้วนะครับสีเหลืองนะครับผมเดี๋ยวผม
สีเหลืองหมดถอดออกเลยค่ะพี่กล้วยยกไปเก็บเลยค่ะ
เดี๋ยวผมยอเข้าไปไว้ก่อนนะครับผมหมดแล้วนะครับสีเหลืองตอนนี้นะครับออเดอร์เราอยู่ที่สี่สิบเอ็ดออเดอร์แล้วนะครับ
โอ้
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วพี่น้องครับ
สี่สิบเอ็ดออเดอร์แสดงว่าเหลือสิบสี่ออเดอร์นะคะโอ้แมนเออแมนอยู่
เมียนอยู่
แมนบ่วะ
เอา
อ่ะให้เจ้าเจ้าร้องเพลงหน่อย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตอนนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะผู้บริหารมาที่พีชบอกนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่เหลือจริงๆจะถอดเสื้อพี่กล้วยให้เลยนะคะ
ถอดให้เลยนะครับ
หรือจะเอากางเกงด้วยก็ได้นะคะพี่กล้วยพร้อมถอด
ไม่ให้ครับผมกางเกงมีตัวเดียวนะครับ
เอาบ่ให้ แล้วแม่นไห้เนี่ยก็โอ้ยเอาไปลอง ได้แก้ผ่าล่ำด้วยเนาะบัดนี้อ่ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี จากทุกๆช่องด้วยนะคะตอนนี้เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำ
พิมพ์ว่า พิมพ์
โปรดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะคะเพื่อ
พิมพ์แค่เบอร์โทรนะคะเข้ามา เบอร์โทรของพี่
เป็นการช่วยเหลือและส่งเสริมการขายด้วยนะคะตอนนี้
นะคะแล้วก็บอกว่า เอาเสื้อสีอะไรตอนนี้เหลือแค่สองสี
แอดมินข้างในกำลังหัวหมุนกันเลยนะคะแต่ก็ยินดีที่จะรับใช้เอฟซีที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะวันนี้นะคะ
นะคะขอเสื้อแค่สองสีเท่านั้นนะคะตอนนี้ แล้วก็เป็นเบอร์โทรค่ะ นะคะ
เลขออกหนึ่งเก้าหนึ่ง
แค่นั้นเองค่ะ
ฮะ
อะ
เลขออกหนึ่งเก้าหนึ่งเอามันใบสามหรือเปล่าครับ
ติดติดอยู่กกเสาไฟนะ
ฮะ
กกเสาไฟลุงอ่ะหนึ่งเก้าหนึ่งนะ
สีเหลืองหมดค่ะพี่ชยานี
ออกอีหลีบอกค่ะคือว่าเขา
จากแล้วเพิ่
สีเหลือง
มาบอก
นคอมเมนต์มาหนึ่งเก้าหนึ่งนี่
สีเหลืองหมด
โอ้
พอตะใบสองคือโอ้
ไปก็ตื่นเบิด
<laughs>
ห่วยหนึ่งเก้าหนึ่งว่ามันออกเราบอกว่ามันออกออมสินบอก
อ่าตอนนี้ เอฟ ซี บอกว่าให้ป้าแตนมาร้องเพลงหน่อย
อ่าป้าแตนป้าแตนกำลังรับออเดอร์
ป้าแตนขอร้องหน่อย
ขอสักเพลงหน่อยครับป้าแตน
ป้าแตนมาร้องเพลงหน่อย เอฟ ซี บอกว่าถ้าร้องเพลงจะซื้อหมดเลย
อยากฟังเสียงเจ้าของเสื้อบริษัท เอฟ ซี วานะครับอยาก
แมนแมน
เอฟซี อยากฟังเสียง
ฟังเสียงเจ้าของ
มาโซ่นะโซ่นะ
ป้าแตน
เสื้อนะครับผมสิ่งเดียวที่น้องขอนะครับ
มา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 
มามามา
พิมพ์ชื่อนามสกุลพร้อมเบอร์โทรค่ะระบุเสื้อสีนะ
อะไรนี่อะไรแก๊งอะไรมาป่วนนี่บล็อกเลยดิ
ตอนนี้เหลือแค่สองสีค่ะ
มาครับป้ามา
แก๊งอะไรดิ
แก๊งจำปาค่ะแก๊งจำปา
สีเหลือง
ฮะ
เล่นน้ำ
สีเหลือง
สิ่งเดียวที่ป้าขอนะครับไม่ขออะไรมากนะครับผมขอให้
ขอให้สั่งโปรห้ากล่องวันนี้แถมฟรีเสื้อหนึ่งตัวนะค
มาแล้วป้า
ค
ะ
แตนมาแล้ว
รับผม
มาแล
สวดสวดสว้ดสวด
ว เอาซอยกันล่อง
พี่มินพี่มินส่งเบอร์โทรพี่มินเข้ามาเลยค่ะพี่มิน
ซอยกันซอยกันซอยกัน
โอเค
พี่มินส่งเบอร์โทรพี่นะคะ
อ่าเนื้อก็มี
ส่งเบอร์โทรเข้ามาเลยค่ะ
มีเนี่ยมีเนี่ย
อ๋อ
เพลงเจะคล้าของกับต้องเบิ่งเนื้อได้อพี่น้อง
พี่สุภนันท์พี่สุภนันท์โอเคค่ะพี่สุภนันท์ขอเบอร์ค่ะ
เพิ่นบอกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งออกธกส
อย่าอย่าส่งไปที่ไลน์นะคะน้องแอนไม่ไม่สะดวกอ่านไลน์เนาะ
ออกทกส
หนึ่งเก้าหนึ่ง
นะคะ น้องแอนไม่สะดวกอ่านไลน์นะคะเอฟ
สองที่จะไปใส่หนีเท่านั้นแล้ว
ซีส่งทางไลฟ์สดได้เลยค่ะ
เอา เอาช่วยกันครับช่วยกันเพลงนี้ หนึ่งสองสาม
เพลงเพลงไหนกับเพลงนี่บอกเอาเอาเอาแต่ท่อนหนึ่งเดี๋ยวบอก
ท่อนเดียวได้แล้วให้อ้อต่อเลย
อ๋อต่อหนึ่งเอาเอาเอาแต่เดี๋ยว
เอาช่วยกันอ้อ
ฮะ ท่อนฮุกก็ได้ได้เบิร์ดอยู่เดี๋ยวนะเอาเอาเอาที่แรกก็ได้
เอาหมดโลดแหละ
สีเหลืองหมดสีเหลืองหมดค่ะสีเหลือง
ป้าหลอกจักหน่อยบ่ฮะ
ห้องให้มันจบโลด
หมด พี่อัชนาชนาสีเหลืองหมด
ป้าบ่มีลูกพ่อนะเพิ่นมาเนาะเอาเพลงป้าอย่างเนาะ
เออลองให้มันจบเลยค่ะ
ห้อยต้นฉบับด้วยนี่
แม่นบ่
เดี๋ยวสิซอยสิซอย
เอาโอ้โอ้ลองลองลองเบิ่ง
เอา เอาหนึ่งสองสาม
อันนี้เห็นในบาทนี้เนี่ยก็ได้ อ่ะ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกันขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉัน
ขอแค่เบอร์โทรค่ะขอแค่เบอร์โทรและเสื้อสีอะไรเท่านั้นนะคะไม่ต้องให้ที่อยู่มาเด้อค่ะ
ในวันนี้ ใจบอกเคยฮักไผ
เอฟ ซีเดี๋ยวทีมงานเขาจะติดต่อกลับไปค่ะ
ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ อยากจะคอยได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อ ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอจะไม่เพลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนจับมือฉันไว้นะคนดี โอ้ อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่
เอออย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้นะคะสายอย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้นะคะ
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋
เข้าในไลฟ์สดได้เลยค่ะ
ย หากว่าหักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้ออ้าย
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
เย
จบเพลงพี่น้องเอ้
จบ
สุด
ยเกือบเบิ
พอดี
ยอดเสียงดีมาก
ดเกือบเบิด
เอาซื้อซอยกันนะบันนี้เด้อซื้อซอยกันค่ะมื้อนี้วันนี้นะคะทลายสต็อกช่วยป้าแตน
ครับเสียงดีมาก เสียงดีมากเลย
นี่สต็อกป้า
ด้วย
เดินไปก็ได้
บึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยพี่น้องนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้
ค่ะ
สี่
นะคะ
ขอบคุณเอฟ
สามสาม
ซีป้าก็ขอบคุณอ่ะขอบคุณอีกทีจากใจเลยัค่ะ
โอเคนะครับ คร บ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทีมมาริพีนะคะ
ครับ
อืมเขา
ครับ
ขอบคุณเอฟ
ระบุมาแล้ว
ซี ป้ามากๆเยอะๆนะคะ
โทรหาตามเบอร์นี้เลย
ครับ
จริงๆทุกคนบางทีนะคะซื้อไปซื้อไปนะคะไม่ขายเองอ่ะซื้อแจกซื้อแจกพี่น้องก็อยากแต่ป้าขายไปได้ซื้อแจกเอาพ่อซื้อเก็บไว้เก็บไว้อีก
โอเคค่ะจดแล้วค่ะจดแล้วค่ะ
บุ้ ยสุดยอดหัวใจ เอฟ ซี ป้านะคะขอบคุณมากๆค่ะทุกคน
อ่านคอมเมนต์คอมเมนต์จดไปแล้วค่ะคอมเมนต์คอมเมนต์จดไปแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ เอฟซี ของป้านะคะมีแต่ บรรดาคุณพ่อคุณแม่คุณ
นะคะจดไปแล้วค่ะจดไปแล้วค่ะ
คุณย่านะคะคุณพี่คุณอา คือทุกคนให้กำลังใจเยอะมากๆเลยเป็นทั้งป้าขายของนะคะ
พี่อัญชนาพี่อัญชนาขอเบอร์โทรใหม่ค่ะพี่อัญชนา
ก็ซื้อตลอดค่ะเจ้าเก่าก็ซื้อนะคะก็ก็ซื้อแบบซื้อแจกซื้อให้ตัวเองซื้อเก็บ
คุณมิ้นสีฟ้าจดไปแล้วค่ะของของคุณมิ้น
ทุกๆอย่างคือหาทางช่วยทุกทางเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
จดเรียบร้อยค่ะ เสื้อโรสเสื้อห้าสิบตัว
อืมขอบคุณป้าแตนด้วยนะคะ
สุดยอดนะครับเสียงมอนแห้งนะครับ
เอาเสื้อ
ค่ะ
โอ้
สุภานัน
สุด
ยนะครับ
ขอเบอร์โทรใหม่ค่ะพี่
ยอดสุดยอดนะคะ
เจ้าของเพลงนะครับ
สุภานัน
ผมร้องเองเลยนะครับ ผมป้าแตนเฮานะ
ใช่ค่ะเพราะ
ขอเบอร์โทรใหม่ค่ะ
ครับเนาะ
เอฟ ซี เรียกร้องนะคะอยากฟังเสียงป้าแตนม
เสื้อสีฟ้าเนาะ
ครับพี่น้องครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ากนะคะก็จัดให้จัดให้นะคะจัดให้นะคะ
ขอเบอร์โทรพี่สุภานันใหม่ค่ะ
คุณคนอยากฟังเสียงลุงพลนะครับ ผม
ลุงพลอยู่ไหนอ่ะ
นะครับ ลุงพลวนวนอยู่ทั้งบน
โอ้ยอยู่เทิงหลังคา
แต่ว่าก็ร้องได้ได้หรอวะมีไม่ไม่ร้อยอยู่ได้หรอ
ยื่นไม้ ส่งไม้ไปที่หลังคาด่วน
มีไม่ลอย
พี่วรชัยเมื่อกี้สามสามใบอะมาจากช่องแอนทั้งหมด
ครับ ครับผมนะครับสามใบออเดอร์สามออเดอร์เมื่อกี้นะครับจากช่องพี่แอน
ที่สั่งไป
Channel นะครับผมนะครับผมเอฟ
เขียนติดให้แล้วใช่ไหมคะ
ซีนะครับเขียนติดให้แล้วนะครับ
โอเค
ระบุให้แล้วนะครับผม
พี่สุภานันโอเคค่ะ
นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับพี่แอนนะครับตอนนี้จดออเดอร์รัวๆนะครับ <laughs> ลุงจิมมี่ครับผม
ไม่ยอมแพ้แล้ว
เอายอมแพ้แล้ววันนี้ลุงจิมมี่
ลุงจิมมี่ลุงจิมมี่ตอนนี้เอิญอันเอิญอันนั้นมาซอยอยู่เอิญอันกุมารทองมา
กุมารทอง
มาอีกแล้วนะครับช่องพี่แอน
ซอยอยู่
Channel นะครับผมนะครับ
คุณลำไพ
สุภานันท์นะครับคุณสุภานันท์นะครับผม
สั่งมาจากเทรลเลอร์หนึ่งเด้อ
มาเลยค่ะมารัวๆเลยนะคะ
เสื้อสีฟ้านะครับให้แอดมินติดต่อกลับนะครับ
เออ
ไปบอก
น้องแอนไลฟ์สดอยู่นะคะใช้เครื่องนี้ไลฟ์สดอยู่ไม่สามารถที่จะโทรมา
ลุงมาร้อง
คุณทันชนกบอกขอให้รวยถูกหวยทุกท่านนะคะที่อุดหนุนเสื้อร้านป้าแตนและมาดิพีชขอบพระคุณค่ะ
คุยได้ คุยในไลฟ์นี่เออบอกในไลฟ์เด้อจ้ะ ของพี่มิ้นไปแล้วนะคะของพี่มิ้นจบไปแล้วค่ะของพี่มิ้นจบไปแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะ
มาค่ะโปรดีๆยังอยู่กับทุกทุกท่านนะคะตอนนี้โปรดีๆยังอยู่นะคะสั่งห้ากล่องหนึ่งพันหกร้อย
คุณวรินทร์คุณวรินทร์
บาทนะคะของแถมตามโปรนะคะแต่พิเศษสุดวันนี้ท่านจะได้เสื้อจากร้านป้าแตนฟรีอีกหนึ่งตัวไซส์
เออเดี๋ยวนะ
เอ็กซ์ แอล กันไปเลยค่ะ
ขาเจ้าระวังขาเจ้าเตะกล้อง
สุดยอดนะคะนานทีปีหนเนาะค่ะทุกท่านค่ะช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ
คลามหมดแล้วฟ้าก็หมดแล้วนะครับผม
เอาไปเอาตัวไหนเบิร์ดเอาออก
อ้าว สีฟ้าหมดแล้วค่ะสีฟ้าพี่วรชัยได้อีกเสื้ออีกสีฟ้าไหม
หมดแล้วนะคะ
พี่วรินทร์คะเสื้อสีฟ้าหมดแล้วค่ะ เสื้อสีฟ้าหมดแล้ว
หมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะหมดแล้วรับตัวอื่นได้นะคะเพราะว่านานๆทีจะมีแบบนี้นะคะทุกคนขาสีไหนหมดก็เอาไว้ก่อนเลยนะคะสีไหนเหลือรีบจองไว้เลยนะคะ
พี่วรินทร์คะพี่วรินทร์เสื้อสีฟ้าหมดแล้วค่ะพี่วรินทร์คะ
แต่ว่าตัวนี้มีคนจองแล้วแต่ว่ายังไม่หมดนะคะลายนี้ยังไม่หมด
มีมีเสื้อสีอะไรบ้างมีเสื้อสีอะไรบ้าง
เหลือเหลือเหลือลายที่โชว์นี่ให้เห็นเลยค่ะเหลือลายที่โชว์นี้เลยนะคะ
เอาเอาลายนี้นะคะเอาลายนี้นะคะ
เหลือลายนี้นะคะเอฟซีค่ะเหลือลายนี้นะคะ
เหลือลายเดียวค่ะเหลือลายเดียวนะคะน้องแอนสั่งเสื้อลายเดียวให้นะคะ เสื้อนี้เสื้อสีลายนี้ชื่ออะไรพี่อ้อ
เขาเรียกว่าลายคลามขาวค่ะ
ลายครามขาว
เป็นลายคลามขาวนะคะ เป็นคลามคละลายนะคะมันก็มี
พี่อ้อคะ
ค่ะใช่ค่ะแต่ที่เหลืออยู่อันนี้แหละมาอีกแล้วพี่แอน Channel นะคะ พี่แอนเหมาเยอะมากค่ะคุณวรินขอบพระคุณคุณวรินนะคะที่อุดหนุนมาที่พีทพร้อมร้านป้าแตนนะค
คุณกัญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะครับ ฝากจ้าฝากจ้าฝาก
สวัสดีค่ะ
ะ
ฝากช่องคุณ
ท่านใดอยากได้อีกไหมคะเหลือเสื้อเหลือเสื้อแค่ตัวเดียวค่ะ
อ่ากัญจนาด้วยนะครับ เพิ่งลงไลฟ์สดมาจ้าครับผม
เหลือสีเดียวก็ได้จ้ะน้องแอนโอเคค่ะน้องแอนใส่
นี่ละนี่ละ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามา
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อหมดพอดีนะครับผม
เยี่ยมเยียนกันนะครับ อ่าสวัสดีค่ะแอดนะครับคุณปานาภานะครับ
นะครับ เดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเอาไปเอาไปซีนโซ่จ้ะ อันนี้หมดแล้วนะครับเอาเข้าไปนะ
คุณ
โอเคค่ะ
ครับ
การบอกว่าไอหัวใจเลิฟๆมานะครับ
เสื้อนี้ก็หมดนะคะเสื้อลายนี้ก็หมดเอาไปเป็นเสื้อตัวอื่นค่ะ
เออเดี๋ยวตัวกับเจ้าตัว
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ช่องแอน Channel นะคะที่อุดหนุนผ่านช่องแอน Channel น้องแอนได้ค่าคอมมิชชั่นจาก เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะขอบคุณค่ะ และก็ขอบคุณนะคะเอฟ
เอาหายไปไหน
ซี นะคะที่สั่งชาให้ด้วยนะคะหนึ่งชุดนะคะให้กับแอน Channel ได้ไปดื่มนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ปิดรับออเด
ปิด
ขออนุญาตลง
อร์นะครับผมตอนนี้นะครับเสื้อหมดแล้วห้าสิบห้าตัวนะ
ก่อนนะครับแบตเตอรี่หมดนะครับแล้ว
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เครื่องจะร้อนมาก
เหลือเดี๋ยวอยู่สองตัวบัดนี้ครับ
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ
ตัวใด
ตัวเจ้าก็ตัวข่อยเลยนะ
ได้ค่ะของพี่มินได้ค่ะของพี่มินได้ค่ะส่งออเดอร์ไปแล้วค่ะ
มาสร้างบาเดี๋ยวเนาะเบาโตโต
ขอบคุณทุกท่านนะ
ปิด
ปันลิง
ครับที่เข้า
แล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยวเนาะบัดนี้
มารับชม
ปิดแล้ว
โอ้บรใจวันนี้นะคะเราขายกันดีมากแต่ว่าโปรปกติเราก็ยังรับอยู่นะออเดอร์เรารับตลอดนะคะสำหรับโปรปกตินะคะโปรหนึ่ง
ครับผมต้อง รับเหมือนเดิมนะครับ โปรปกติเราจะได้ของแถมเป็น
อ่าโปรหนึ่งกล่องแถมสเปรย์แอลกอฮอล์คาเตชินหนึ่งชิ้นค่ะพี่กล้วย
ไม่ใช่ไอ้ไม่ถึงโปรห้ากล่องเนี่ยไม่ถึงว่า
ได้ พี่วรชัย
โอ้โอ้โปรหากล้องบอก
พี่วรชัยพี่อรนงจะเอาอีกได้ไหม ของคุณอรนงส่งมาอีกแล้วได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปสอบไปสอบเบิ่งเบิ่งในข้างยังบ่
ส่งมาเอง เสื้อหมดแล้วนะครับ
ของป้าอัจนา
เดี๋ยวให้แอดมินติดต่อกลับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
หมดแล้ว เออเอาเอาเบอร์โทร
พี่อนงคะ